ฐานแน่นลุงพลไม่น่ารอดเอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบ2มุมให้ฟังเช่นเคยนะครับเป็นเวลา5ปีแล้วนะครับที่คดีลุงพล ที่เขาไม่ยอมรับว่าเขาทำอะไรกับน้องชมพู่เนาะก็น่าจะสรุปได้แล้วมั้งแต่ว่าถ้าศาลอุทธรณ์ตัดสินจำคุก26ปีแล้วถ้าเขารับก็จบ ถ้าติดจริงๆก็ไม่น่าถึง26ปีหรอกครับน่าจะสัก10ปีแต่ถ้าเกิดว่ายังไปถึงฎีกาก็อาจจะถึงประหารหรือว่าจำคุกตลอดชีวิตเลย แล้วหลักฐานอะไรที่มัดตัวลุงพลแบบแน่นหนา รู้หรือเปล่า นั่นก็คือเส้นผมของน้องชมพู่นั่นเองครับผมเพราะว่าในหลักฐานทั้งหลายนะครับมันมีเส้นผมที่ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงตัดผมของน้องชมพู่ด้วยไม่รู้เกี่ยวกับการเซ่นไหว้พญานาคหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะมันเป็นที่ความเชื่อซึ่งพญานาคก็ไม่ผิดอะไรพญานาคเขาไม่ได้มาพูดอะไรด้วยหรือว่าจินตนาการในการพูดไปก็ไม่รู้แต่มันมีองศาในการตัดผมนะครับที่ประมาณ45องศาหรือ26องศาสักอย่างผมจำไม่ได้เหมือนกันก็คือ ผมที่เจอในรถลุงพลเนี่ยแบบมันน่าจะเป็นผมเส้นเดียวหรือเส้นเล็กมากๆที่อาจจะเผลอติดตัวมาแล้วก็พอลุงพลขึ้นรถไปเนี่ยมันก็ไปหล่นในรถไงแล้วก็โอ้โหการแบบพิสูจน์หลักฐานมันละเอียดอ่อนมากนะ <laughs> เหมือนในหนังเลยคือองศาในการตัดผมเนี่ยมันเท่ากันพอดีทุกคนมันก็เลยเป็นเหตุผลให้มัดตัวลุงพลที่ปฏิเสธตลอดทำบีบน้ำตาในการออกโหนกระแส โอ้โหแบบ เฟกมากๆที่เป็นคนรักหลานมากแต่จริงๆแล้วคือเป็นคนพาหลานขึ้นไปบนภูเขา แล้วก็ปล่อยหลานให้ เป็นอย่างนั้นน่ะคือแบบจิตใจต้องโหดเหี้ยมแค่ไหน คือถ้าเกิดลุงพลทำจริงๆนะลุงพลโคตรเลวเลยนะเด็ก3ขวบไม่รู้อีโหน่อีเหน่ไปทำเขาทำไมถ้าไม่ถูกกับพ่อกับแม่ ก็ไปเจรจากับพ่อแม่เขาเด็กเกี่ยวอะไรต้องจิตใจคนเป็นยังไงหรอ คือแฟนคลับลุงพลมาเลยนะครับถ้าเกิดว่าลุงพลทำจริงผมก็พูดนะว่ายังไม่รู้ว่าทำจริงหรือเปล่าแต่หลักฐานมันก็มัดแน่นแล้วซึ่ง ต่อให้รับหรือไม่รับถ้าหลักฐานมันแน่นขนาดนี้ก็ต้องยอมรับนะกฎหมายไทยก็น่าจะแบบชัดเจนและเร็วและแรงกว่านี้เหมือนกันนะใช่ปะคือไม่รับคือเข้าใจแต่หาเหตุผลหลักฐานมาให้มันชัดเจนคือถ้าลุงพลรับอ่ะก็จะรู้นะว่าเหตุผลที่ลุงพลทำไปเพราะอะไรแต่นี่ลุงพลคือไม่รับเลยไม่รับไม่พอนะครับเหตุการณ์นี้นี่คือมันส่งผลต่อเขาเรียกว่า mindset และสภาพสังคมไทยเหมือนกันนะว่าเฮ้ยคุณเอาฆาตกร ที่กำลังจะเป็นฆาตกรเนี่ย ไปเป็นอินฟูชื่อดังไปโอ้โหบ้านกกอกนี่คือแบบแหล่งทำมาหากินเลยเป็นที่ทัศนศึกษาเป็นตลาดนัดเป็นโหยูทูบเบอร์เนี่ยคือไปหารายได้ไปตั้งรกรากไปเช่าบ้านอยู่ เพื่อถ่ายลุงพลลุงพลได้ค่าตัวในการเป็นพรีเซนเตอร์เป็นล้านๆ ไปร้องเพลงแต่พี่ๆที่เขารู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยเขาก็ลบเพลงไปหมดละ คือ คนไทยเป็นงี้ครับเวลามีอะไรเป็นกระแสปุ๊บ รีบดึงรีบแบบ รีบเอามาทำรายได้ของตัวเองอะ ไม่เรียกคนดีๆมีความสามารถหน่อยหรอ ใช่ไหมอันนี้เป็นมาตรฐานที่ไม่รู้ว่าจะดังไปทั่วโลกหรือเปล่าเนาะว่าเอ้ย เป็นฆาตกรแต่ เป็นคนดังได้แล้วก็มีรายได้จากคนที่แบบโหลากหญ้าที่ไม่มีอะไรเลยมีแต่แฟนคลับส่งของไปให้ไปทำบ้านให้ใหม่ เอาง่ายๆนะดูลุงพลสมัยก่อนนี่งอมๆพอดังหน่อยปุ๊บโหแอคหล่อเลย ไม่ได้เกลียดนะลุงพล แต่ก็เกลียดแหละเพราะว่าไม่ชอบที่ไปทำเด็ก เด็ก3 ขวบเด็ก3 ขวบไม่รู้เรื่องอะไรลุงไปทำเขาทำไม เด็กตาดำๆแล้วคิดดูเด็กต้องทรมานแค่ไหนที่ ขาดข้าวขาดน้ำแล้วต้องกลัวแค่ไหนอ่ะที่ไปอยู่บนเขาเป็นป่าน่ากลัวอยู่คนเดียวอ่ะ จิตใจทำด้วยอะไรวะผมโคตรเกลียดเลยนะเว้ย เด็กเขาไม่รู้เรื่องอะไรอ่ะ ทำทำไมวะ ฝากถึงทุกคนด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะจิตใจเป็นยังไง เด็กเขาไม่รู้เรื่องอะไรต่อให้เด็กเขาซนเขาพูดจานู่นนั่นนี่ เขาทำจากผู้ใหญ่มานะบางทีที่ไปรำคาญเขาตัวคุณเองน่ารำคาญกว่าเขาหรือเปล่าตอนคุณเป็นเด็กคุณเป็นยังไง สังคมรอบข้างปลูกฝังให้เขาเป็นงั้นหรือเปล่า คิดหน่อยนะโตกันแล้วอะ ไม่ใช่ว่าคิดเอาข้าวข้างตัวเองอย่างเดียว แล้วณปัจจุบันลุงพลก็ยังไม่ยอมรับเนาะ บางทีทำผิดขนาดนี้แล้วยอมรับก็คงจะเท่ขึ้นมานิดนึงมั้ง คงจะดูดีขึ้นมานิดนึงแต่ว่าสภาพนี้มันไม่มีอะไรดูดีแล้วล่ะ คือ อาริวัฒน์ก็ออกมาวิเคราะห์เหตุการณ์นี้ตั้งนานแล้วก็โดน แฟนคลับลุงพลเนี่ยทัวร์ลงมากๆเลยอาริวัฒน์เขาก็เป็นนักสืบเป็นตำรวจสายสืบมาก่อนเขาก็วิเคราะห์ตามความจริงเนาะถูกผิดว่ากันไปอย่างถ้าเกิดตอนนั้นมัน อาริวัฒน์ผิดจริงๆแล้วปัจจุบันเนาะณปัจจุบันแบบลุงพลพิสูจน์ตัวเองได้ว่า บริสุทธิ์มันก็จบครับมันวิเคราะห์กันไปได้ต่างๆนานาแต่ต้นเหตุคือทำทำไม แล้วก็อินฟูทั้งหลายยูทูบเบอร์ทั้งหลายหรือว่าเจ้าของแบรนด์เจ้าของเพลงทั้งหลายคราวนี้ต้องคิดมากขึ้นแล้วเนาะ เพราะว่าเหตุการณ์ไม่ใช่ลุงพลอย่างเดียวครับเวลาเหตุการณ์ พี่ลำไยหรือว่าเหตุการณ์อื่นๆที่ใครที่เป็นข่าวแล้วเป็นมีมในด้านลบๆแล้วมันดังมากคนรู้จักเยอะมากเอาไปถ่าย MV ไปถ่ายซีรีส์ถ่ายละครไปเป็นพรีเซนเตอร์ไปช่วยขายของ ต้องคิดเยอะแล้วเนาะหรือว่าต้องออกกฎหมายกัน ก็ขอให้หลักฐานตรงเนี้ยมัดตัวลุงพลให้มันจบสิ้นสักที แล้วเป็น case study ให้ ทุกคนเป็นบทเรียนแล้วก็ไม่ทำแบบนี้อีกแล้วกันแล้วฝากถึงจิตใจทุกคนด้วยนะครับว่าจะทำอะไรอ่ะ ไม่ว่าจะรู้เท่าไม่ถึงการหรือตั้งใจหรือโมโหหรืออะไรมันไม่ควรต้องทำแบบนี้ป่ะมันมีอย่างอื่นให้ทำให้ผ่อนคลายได้เยอะมาก หลักๆคือครับ ปั้นจิตใจตัวเองให้ดีไว้ก่อน ไปให้คนอื่นดีหรือถูกใจตัวเองทุกอย่างเป็นไปไม่ได้ตัวคนเองยังถูกใจทุกคนไม่ได้เลย นะปรับจิตใจให้ดีอยู่ในสังคมส่วนรวมให้มีความสุขไม่ทำร้ายใครไม่คิดร้ายกับใครใครคิดร้ายเราก็ปล่อยวางเข้าไป โลกนี้มันน่าจะดีขึ้นอย่างเยอะเนาะอ่ะใครคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้เกี่ยวกับลุงพลนะเป็นแฟนคลับลุงพลที่กลับตัวแล้วหรือ ใครที่ไม่ชอบลุงพลอยู่แล้วก็มาคอมเมนต์กันได้แบบสุภาพแล้วกันส่วนใครที่เป็นแฟนคลับลุงพลอยากจะทัวร์ลงผมอยากจะด่าผม มาเลยครับถ้าทำกับเด็กแบบนี้อยากจะใส่ผมมาเลย นะ ไม่ชอบมากๆครับผมเป็นคนรักเด็กอะแววตาใสๆของเขาจิตใจบริสุทธิ์ของเขาอะ แต่พวกคุณเอาจิตใจโหดร้ายของคุณไปทำร้ายเขาทำไม นะ โอเคเดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อแล้วกันถ้าไปฎีกาเดี๋ยวมาผมมาอัปเดตให้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม